ลูกเคยถามพ่อมามากแล้วนะ ในรายการสนทนาธรรมะกับเสรบเนี่ย
ค่ะ
คราวนี้พ่อจะถามลูกมั่ง คือถามว่า มีคนสองคนใช่ไหม
ค่ะ
คนแรกเนี่ยนะ นายกก็แล้วกันนายกเนี่ยเขาเห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ใช่ไหมโอ้โหสวยงามมากเขามีศรัทธาเลื่อมใส เขาก็ ไป ไปซื้อจอดรถ เข้าข้างทางแล้วไปซื้อดอกไม้ธูปเทียนที่เขามีวางขายอยู่แถวแถวองค์พระนะไปจุดธูปบูชา ใช่ไหม แล้วแน่นอน เดี๋ยวนี้คนคนทุกคนนี้ถ้าถ้าไหว้พระ ขอ ไหว้พระพุทธรูปมักจะปากขมุบขมิบขอ ขอให้ข้าพเจ้าจงร่ำรวยจงยศขึ้นจงได้ตำแหน่งมีชื่อเสียงนะเขาไม่รู้ว่าน่ะขนาดที่ขอนั่นน่ะ เป็นโลภะมูลจิต สั่งสมไว้มากมาย พระพุทธศาสนาไม่ใช่ศาสนาแห่งการอ้อนวอนร้องขอ ใครไปร้องขอไปเอาอย่างศาสนาอื่นเป็นอุบาสกอุบาสิกาชั่ว ตามพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ ในจันทาลสูตร ไปกดมือถือดูได้บอกให้กดมากหลายครั้งแล้วนะเรื่องจันทาลสูตรเนี่ยเพื่อเราจะได้มาไม่ปฏิบัติผิด ใช่ไหม คือ พอเห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่เนี่ยกอเขาก็ไปซื้ออย่างนี้ใช่ไหมทีนี้ขอ ขอเขาไม่ไปซื้อ ไม่ไม่ไปซื้อ อดอกไม้ธูปเทียนอ่ะ แต่เขา พิจารณาทันทีเลยสีเห็นไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับรู้ว่าเป็นพระพุทธรูปรู้ทางใจไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับใช่ไหม มีความเลื่อมใสในพระปัญญาคุณพระบริสุทธิคุณ พระมหากรุณาธิคุณของพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยจิตจะปีติเบิกบานเขาก็พิจารณาลงไปทันทีจิตปีติเบิกบานไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่เราเกิดดับ แล้วลูกลองคิดดูว่าถ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ท่านยังดำรงพระชนชีพ อยู่เนี่ยท่านจะตรัสสรรเสริญใคร พอตอบได้ไหม
คิดว่าเป็นขอค่ะ
ฮะ
ขอค่ะ
อ๋อจัดตรัสสรรเสริญขอใช่ไหมเพราะเขาปฏิบัติบูชา พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัส ในขุททกนิกายคาถาธรรมบท ผู้ใดมีความรักใคร่ในเรา จงเหมือนติสสะนี้เถิด ถึงแม้บุคคลทั่วไปจะบูชาเราด้วย เครื่องดอกไม้ของหอม ธูปเทียนไม่ชื่อว่าบูชาเราเลย แต่บุคคลผู้ประพฤติธรรม สมควรแก่ธรรมคือพิจารณารูปนามนั่นแหละ เป็นผู้บูชาเรา อ่าทีนี้ถ้าสมมุติว่า ขอเนี่ยนะ เขาก็พิจารณาอย่างนี้อ่าเราพอพิจารณาเสร็จแล้วเขาก็ไปซื้อดอกไม้ธูปเทียน มาจุดบูชาพระพุทธรูปอีกขณะซื้อดอกไม้ธูปเทียนก็พิจารณารูปนามแล้วขณะไปจุดธูปจุดเทียนบูชาพระพุทธรูปองค์ใหญ่ก็พิจารณารูปนามก็ยิ่งดีใหญ่เลยใช่ไหมอันเนี้ยขอให้ ฟังและจำไว้นะว่า พระพุทธเจ้าตรัสสรรเสริญการปฏิบัติบูชาสติปัฏฐานคือพิจารณารูปนามขณะนี้ทันทีขณะนี้เรามีสติ พิจารณามีสติก็ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ